อย่านะ อย่านะ อย่ามาว่าฉันโง่นะ ฉันไม่ได้โง่นะ Ich bin nicht dumm. Ich bin nicht dumm. Dumm แปลว่าโง่นะค่ะ dumm จำง่ายๆจ้ะ dumm dumm นึกถึงกระดุมก็ได้จ้ะ dumm dumm ฉันใหม่ที่นี่ ประมาณว่าเพิ่งมาอยู่เยอรมันใหม่ ประมาณนั้น ฉันใหม่ที่นี่ Ich bin neu hier. Neu แปลว่าใหม่จ้ะ Hier ก็คือที่นี่ Ich bin neu hier. ฉันต้องเรียนรู้อีกเยอะ Ich muss viel lernen. Muss ก็คือต้อง viel ก็คือเยอะค่ะ lernen ก็คือเรียน Ich muss viel lernen.